ดีครับวันนี้พาเด็กๆมาเที่ยวน้ำตกโตนงาช้างครับ เป็นน้ำตกขนาดใหญ่ของจังหวัดสงขลา ผมนี่ไม่ได้มานานแล้วครับ น้ำตกโตนงาช้างนี่มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ใช้ได้ทีเดียว มีผู้คนเยอะมากนะครับ มาเล่นกันนะครับ นี่ครับน้องชายกีล่าครับ น้องชายกีล่า สิ่งที่เปลี่ยนแปลงครับโอ้โหปลาครับปลา ผมไม่แน่ใจครับว่าเป็นปลาอะไร แต่ว่ามันเยอะมากเลยครับ ตัวใหญ่ด้วย แล้วก็ไม่กลัวคน เมื่อก่อนไม่เห็นจะมีเลยครับปลาชนิดนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้โอ้โห ปี 2565 ปลานี่เยอะมาก เยอะจริง ๆครับ แต่เห็นอย่างนี้เห็นว่ามันไม่กลัวคนอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะจับง่ายนะถ้าจับกับมือเปล่านี่มันกระโดดเลยครับเนี่ย นี่ครับ โอ้โหเหลือเชื่อครับ สุดยอดมากครับ นี่ครับ คนเยอะครับ ปลาก็เยอะ คนก็เยอะ ปลาก็เยอะ ไม่แน่ใจน่าจะเป็นปลายี่สกหรือเปล่า เยอะมากนี่พาเด็กๆมาเที่ยวครับ โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวค่อยถ่ายต่อ